สัปดาห์ที่ สิบห้า หน่วยสัตว์โลกน่ารัก วันอังคารที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคุณครูยุพาเอี่ยมเจริญสุข และคุณครูยุวดีนามอาสา
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ด ไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
สวัสดีนะคะเด็กๆ เรามาพบกับครูยุกับครูปออีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ สิบห้า หน่วยการเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกน่ารัก วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เราไปดูกันเลยค่ะ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำได้แก่ กบ อึ่งอ่าง คางคก เขียด ลักษณะสำคัญของสัตว์กลุ่มนี้คือ หนังเรียบไม่มีเกล็ดนะคะ และมีผิวหนังชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เพราะมีต่อมสร้างน้ำเมือกออกมา ถ้าผิวแห้งบางพวก มีต่อมพิษอยู่ตามผิว ที่ขรุขระนะคะ อย่างเช่น คางคกเป็นต้นนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี้จะเป็นสัตว์เลือดเย็นอาหารที่กินส่วนมากจะเป็นตัว อย่างเช่น ตัวหนอน แมลงนะคะ สืบพันธุ์โดยการผสมพันธุ์ภายนอกตัวเมีย ในฤดูแล้ง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี้ จะหลบความแห้งแล้งและการขาดแคลนอาหารไปอยู่ในที่ชุ่มชื้น โดยการขุดรูฝังตัวอยู่ใต้ดิน เรียกว่าการจำศีลนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้สัตว์จะอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่กินอาหารจะใช้อาหารที่สะสมอยู่ในร่างกายอย่างช้าๆ เพื่อรอฤดูฝนที่จะมาถึง จึงจะออกมาหากินตามปกตินั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่คุณครูนำมาเล่าให้เด็กๆฟังเด็กๆพอจะรู้จักหรือเคยเห็นกันบ้างไหมคะ อ่า แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆเช่นเดิม ส่วนเรื่องอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องกบเลือกนาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีฝูงกบฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่ในหนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง อย่างอิสระเสรี และมีความสุข ไม่มีใครบังคับเคี่ยวเข็ญ กินนอนเล่นไปวันๆ ทำให้รู้สึกว่าพวกตนนั้นช่างมีความสุขสบายเหลือเกิน ต่อมาวันหนึ่ง พวกกบได้มานั่งล้อมวงคุยกัน และต่างก็ปรึกษากันว่า นี่พวกเรา ฉันว่านะ การอยู่ร่วมกันเป็นฝูงใหญ่ น่าจะมีหัวหน้าหรือพระราชาปกครองพวกเราสักคน นอกจากจะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ยังช่วยคุ้มครองอันตรายให้กับพวกกบอย่างเราได้อีกด้วย กบทั้งหลายต่างมีความเห็นตรงกัน จึงพากันไปหาเทวดาเพื่อขอพรให้เทวดาช่วยส่งหัวหน้าหรือพระราชามาให้ เทวดารู้ว่าพวกกบนั้นสุขสบายกันจนเคยตัว ก็เลยนึกอยากมีหัวหน้าไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้คิดจริงจังอะไร จึงเสกท่อนซุงให้หล่นจากฟ้า ตกลงสู่หนองน้ำเสียงดังโครมใหญ่ พวกกบพากันตกใจกลัว รีบวิ่งหนีไปหลบก้นสระ เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงพากันโผล่ขึ้นมา เมื่อพวกกบทั้งหลายได้เห็นซุงท่อนใหญ่ ก็รู้ว่าเป็นพระราชาที่เทวดาประทานมาให้ ต่างก็พากันดีใจ และให้ความเคารพท่อนซุงนั้น ต่อมาไม่นาน มีกบตัวหนึ่งใจกล้า กระโดดขึ้นไปเกาะบนท่อนซุงใหญ่ กบตัวอื่นๆ เห็นว่าพระราชาของตนไม่ว่าอะไร ก็พากันกระโดดตามขึ้นไปบ้าง พระราชาของเราองค์นี้ ท่านก็ใจดีอยู่หรอก แต่อ่อนแอไม่เอาไหน วันๆ ได้แต่ลอยไปลอยมา น่าเบื่อจริงๆ กบตัวหนึ่ง กล่าวออกมายังหมดความยำเกรง พวกเราน่าจะไปร้องขอพระราชาองค์ใหม่ที่เข้มแข็งกว่านี้ มาปกครองพวกเราดีกว่า พวกกบจึงพากันไปร้องขอต่อเทวดา เทวดาเห็นว่าพวกกบทำแบบนั้นจึงโกรธพวกกบที่ไม่รู้จักพอใจในความเป็นอยู่ที่แสนสุขสบายของตน คราวนี้เทวดาเลยส่งนกกระสาไปแทนท่อนซุง เมื่อนกกระสาลงไปก็จับพวกกบกินเป็นอาหารตัวแล้วตัวเล่า พวกกบหายไปทีละตัวทีละตัว เมื่อได้รับความเดือดร้อน พวกกบที่เหลืออยู่จึงพากันขอพระราชาองค์ใหม่จากเทวดาอีกครั้ง เมื่อเจ้าไม่พอใจสภาพความเป็นอยู่เดิมของตัวเอง ก็จงทนอยู่กับสภาพที่พวกเจ้าร้องขอไปเถอะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความต้องการที่ไม่รู้จักจบสิ้น อาจก่อผลร้ายในภายหลัง
อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับนิทานที่คุณครูปอนำมาฝากเด็กๆวันนี้สนุกไหมคะเด็กๆ อ่า ฟังนิทานแล้วเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้ครูปอก็มีใบงานมาฝากเด็กๆเช่นเดิมนะคะ เป็นใบงานระบายสีให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ